สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่านยินดีต้อนรับสู่รายการ
วันนี้เราจะมาอัด vlog กันจ้า
โอเคแต่คลิปไม่มาแล้วนะ
วันนี้ไม่มีสคริปต์ค่ะ
โอเค เพราะว่าตอนนี้เราอยู่นอกสถานที่นะคะ
ใช่ เราจะไปทำอะไรกันเจ้
วันนี้เราจะไปถ่ายกับป้าย MRT ที่สถานีพระราม 9
ใช่แล้วนะคะ ไป Up10tion
ป้าย Up10tion ค่ะเนื่องจากน้องสองหน่อ
เห็นไหมเห็น
เห็นไหม
น่ารักแล้วก็สองห่น่อนี้คืออะไรสองหน่อนี้คืออะไรคะ
ใช อันนี้ก็คือพาน้องมาถ่ายกับป้าย Up10tion นะคะ
ใช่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 
ความจริงอ่ะเราอ่ะ บนไว้คือเราอ่ะอยากเอาเจ้าจิงเจอร์นี่ก็คือตุ๊กตาจินยอกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราอยากพาน้อง15เซนปลอม
ใช่15เซนปลอมเอาเจลลี่มาเทียบเพราะว่าเจลลี่ตัวเล็กที่สุดในบรรดา15เซนนะคะ
อันนี้ก็คือเจลลี่ตุ๊กตาจงยอน
15เซน
อันนี้จินยอก
15เซนปลอม
15เซนปลอมทั้งสองตัวเลยตัวน้อยหนึ่ง
ใช
นี่คือ main ของทีน่าทั้งสองคนแต่ก็คือสั่งดิวไว้ตั้งแต่ต้นสิงหาแต่น้องมาไม่ถึงสักทีช่วงนี้คือการขนส่งก็จะช้าเป็นพิเศษนะคะ
่ ใช่เนื่องด้วยสถานการณ์ที่มันกำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะทำให้ต้องรอนานมาก
แล้วป้ายอ่ะก็มีถึงแค่วันนี้วันที่ 30 กันยายนเท่านั้นเราก็แบบสงสัยไม่ได้แล้วแน่ๆเลยไม่ได้ถ่ายกับป้ายแน่ๆเพราะอย่างนั้นก็เลย5วันสุดท้ายก่อน5น่าจะ
วันสุดท้ายใช่
5-6 วัน
ใช่
ก่อนที่จะถึงสิ้นเดือนเราก็ได้ทำการบนผ่านหลวงพ่อ Twitter
ใช่ศักดิ์สิทธิ์นะว่าไป
ก็บนไว้ด้วยความรู้สึกว่าก็ไม่น่าจะได้แล้วนั่นแหละเราก็เลยบนผ่าน Twitter หลวงพ่อ Twitter ไปว่าเนี่ยมันโค้งสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราได้น้องมาพาไปถ่ายที่ป้าย Attention ทันภายในสิ้นเดือนเราจะแจกบั้มจินยอกบั้ม
ใช่
Splash เวอร์ละบั้มและเราก็จะไปเต้นเพลงนานจางผ่านกลางคาเฟ่ของจินยอกที่จะจัดที่สยาม
ยอดเลยจ้า
Discovery กลางเดือนตุลานะคะ
ใช่ ก็ต้องไปลุ้นกันว่าป้ายจะยังอยู่ไหมนะคะเพราะว่านี่ก็4 โมงกว่าแล้วด้วยก็ไม่รู้ว่าจะทันไหม
คือน้องแบบเพิ่งมาถึงตอนประมาณบ่าย 2:30
บ่ายสองใช่ใช่ใช่
เราก็เลยต้องแบบรีบจับน้องแต่งตัวแล้วก็ออกมาทีนี้เราไม่รู้ว่าป้ายอะวันนี้วันสุดท้ายแล้วป้ายเขาจะลงเร็วหรือเปล่าก็เลยต้องรีบบึ่งมา
ใช่แล
กัน้ที่พระราม
ว
9นะคะไปดูกันว่าทันไหม
ไปลุ้นกัน
ลุ้นกันไป
ไป ส่งอีกนิดไหมเจ๊
อีกนิดนึง
อ่ะฮะใครอีกนิดนึง
เอาจินขึ้นอีกนิดนึง
อ่ะ
เอาอู้ขึ้นอีกนิดนึง
อ่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ถ่ายรูปนะ
เอ้า
<laughs>
หาทำปะล่ะ
หาทำนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่สถานีพระราม
พระราม 9จ้ารอดูกันเลยนะคะทุกคน
9 เออ คือไอตอนที่บ่นไว้อะเราไม่คิดนะว่าเราจะมาทันอะ
ใช
ไม่คิดว่าน้องไม่คิดเลยว่าน้องจะมาทันเพราะว่า
่
ตอนที่บ่นมันเหลืออีกแค่ประมาณ5-6 วันมั้งที่จะสิ้นเดือนแล้ววันนี้ป้ายเนี้ยจะอยู่เป็นแบบวันสุดท้ายแล้วเราก็เลยแบบว่า
ใช่ เสี่ยงดวงมาดูหาทำสูตรเสียดายอ่ะวันนั้นไม่ว่างไม่งั้นจะไปเป็นตากล้องให้แหละ
แต่ว่าก็ไม่น่าห่วงเรื่องตากล้องเพราะว่ามีคนรอ
วีดันเรากันเยอะแหละฮันนี่เทนเรากันเยอะแหละ
นี่ค่ะน้องสองคน
นี่
อันนี้ก็คือพาเจ้าเด็กสองตัว
จิน ใช่นี่ชื่อจินเจอร์นี่เอแคหรือ
อุ๊
อุ๊กับจินนะคะ
ใช่ก็เลยพาเด็กสองคนมาหาครอบครัวซึ่งก็คือป้าย
ใช่แล้ว
ชุม นี่ครบรอบ5 ปี ชุบ ชุบ นี่นะ หล่อไหมหล่อไหมทั้ง10 คน
ใครโดนตกไม่มี จ้ะ สรุปมีคนโดนแก้บนนะคะ
ก็คืออย่างที่เห็นนะป้ายยังมีอยู่
ชายไปมีอยู่นะคะ
แล้วก็พาน้องไปถ่ายเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
ตัวเล็กก็คือตัวจริงอะสูงมากตอนที่ไปไฮทันจำได้ <laughs> เงยมองนะคะแต่ว่า
ตัวจริงตัวกระปุยนึง
นั่นแหละค่ะ
นั่นแหละโพจินยอกตัวเล็กตัวน้อยเลยดูออก <laughs> VLOG ของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
วันนี้ไปแค่นี้แหละค่ะ ให้ดูสั้นๆ
ใช่
ก็ภาคต่อไปก็คือ
ใช่
กลางคาเฟ่จินยอก
เราดูกันเลยจ้ะ
เดี๋ยวไปซ้อม ความจริงมันก่อนหน้านี้เดี๋ยวก่อนคาเฟ่จินยอกมันก็จะมีอีกคลิปหนึ่งที่
ใช่
คือนี่ก็ต้องแก้บนอีกอันนึงนะคะ บอกแล้วว่าหลวงพ่อ Twitter ศักดิ์สิทธิ์มาก เราก็บนว่าแบบถ้าเกิดว่ามี moment ที่เวชินให้กำลังใจอัพเทน
นา
เราก็จะเต้นเพลงของอัพเทนกลางสยามกับน้องฮอฮอดีนะว่าบนกับน้องฮอฮอแต่ว่าเราจะตั้งร่างน้องฮอฮอมาแก้บนให้เราด้วย
อ่า เจ๊จะไม่แก้บนคนเดียวนะคะ
นะคะแต่ว่ากลางเฟ่จินยอกก็คนเดียวไงไม่คิดไงว่าหนูจะมาถึงท่านเนี่ยแต่ก็นั่นแหละไหนๆก็มาแล้วเนาะ
สำหรับคลิป VLOG ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าอยากให้พวกเราไปหาทำอะไรนะคะค่ะ
ก็หาทำไม่ได้มีแค่พวกเราสองคนนะคะเพียงแค่ว่าของเราจะเป็น
ใช่
part แอร์หาติ่ง <laughs> ก็ความจริงก็จะมีเพื่อนๆอีกหลายๆคนก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะหาทำเมื่อไหร่เราอาจเหมือนคนว่างเป็นพิเศษปะเราสองคนอะหาทำบ่อยมาก
ถูกต้องนะคะ ใช่ เราขยันหาทำดีกว่าเจ
ตามนั้นนะคะสำหรับวันนี้
<laughs> ขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ทำอะไรนะใครบนอะไรไว้นะ
ได้เปล่าวะ
นั่นแหละฮะก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ
โอ้
늘 열어줘. 천천히 나를 너도 느낄 수 있게 같이 내 맘을 꺼내줘.
너를 감싸줄 내 빛이 될 수 있게 한계를 뛰어넘어서.